สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับสหายอินทรชิตแล้วครับแล้วก็ ท่านสารวัตรนะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำการทดลองนะครับยิงปืนใส่หมวกกันกระสุนนะครับอ่า หมวกกันกระสุนตัวนี้นะครับอย่างคลิปที่แล้วนะครับเราได้ทำการทดลองยิงด้วยปืนพกขนาดเก้ามมนะครับแล้วก็วันนี้เรามาจะลองใช้กับปืนลูกซองเลมินตันแปดเจ็ดศูนย์นะครับแต่วันนี้เรามีพิเศษตรงที่ว่านะครับมี พี่น้องหลายๆท่านนะครับว่าถามว่าเมื่อโดน หมวกเนี่ยปะทะด้วยกระสุนปืนแล้วเนี่ย หัวคนที่อยู่ภายในเนี่ยจะเป็นอะไรหรือเปล่าวันนี้เราได้จำลองสถานการณ์โดยใช้ผลของแตงโมนะครับใส่ไว้ในภายในหมวกนะครับแล้วจะมาลองดูกันว่า ยิงปืนด้วยลูกซองเนี่ยในระยะ สิบหลาเนี่ยใส่หมวกที่มีผลแตงโมอยู่ข้างในเนี่ย หมวกจะทะลุหรือไม่แล้วผลของแตงโมจะเป็นอย่างไรอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันเลย นะครับ จะใช้ลูกกระสุนลูกปลายเก้าเมตรนะครับ แรงปะทะนะครับ ทำให้ผลของแตงโมเนี่ยแตกเลย นะครับ ผลของโมแตกแตงโมแตกนะครับ แตงปะทะนะครับแต่ แล้วก็จะมีไอตัวแบบ ติดรางเนี่ยครับแตกเหมือนกัน แต่กระสุนนะครับ ไม่สามารถ ทะลุเข้าไปได้นะครับ นี่นะครับ แค่บุบๆนะเห็นไหม นะครับ โฟมยังอยู่สภาพดี บุบๆนะครับแต่ผลของแตงโมแตก อ่า วันนี้ก็ฝนตกหนักกันเลย นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตั้งใจจะถ่ายฝนตกหนัก เปียกกันเลย อ่ะสวัสดีครับนะครับหลังจากที่เราทำการทดลองนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ฝนตกนะครับเราก็ได้หนีจากสนามกลางแจ้งมาในออฟฟิศของเรานะครับก็ มาดูสภาพหมวกกันนะครับใกล้ๆกันเลยอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือนะครับ จากผิวภายนอกนะครับจากที่เรายิงไปไอตัว รางนี้ก็โดนยิงโดนทำลายไปด้วยกระสุนปืนลูกซองนะครับลูกปลายเก้าเมตรนะครับแต่ก็มีผิวภายนอกก็ฉีกขาดนิดหน่อยนะครับนี่ฉีกนะครับแต่ด้านในนะครับอ่ะลองลองมองมองเห็นไฟไหมครับอ่าเราช่างภาพเข้ามานะครับ ก็จะบุบขึ้นมานะครับจะบุบนะครับแล้วโฟมไอ้พวกนี้เราแกะออกไปแล้วให้เห็นภายในเลยว่า ไม่ทะลุนะครับผักภายในตัวนี้เป็นรูน็อตที่เราแกะออกให้เห็นนะครับนี่อ่ะ ไม่ทะลุนะครับแต่ปูดปูดบุบขึ้นมานะครับบุบบุบขึ้นมาเป็นหมวกเลเวลสามนะครับสามบวก ก็รับประกันได้ว่านะครับลูกกระสุนขนาดปืนลูกซองนะครับลูกเป็นลูกปลายเก้าเมตรที่เป็นลูกกระสุนที่มีความหนักหน่วงนะหน้าปะทะแรงๆนะครับก็เต็มที่ก็ทำให้ผลแตงโมที่อยู่ภายในระเบิดออกไปนะระเบิดออกไปนะครับอ่าแรงครูดุลมีความคิดเห็นยังไงครับเกี่ยวกับหมวกตัวนี้ครับ
ก็ได้เห็นอานุภาพแล้วนะครับของแรงของปืนลูกซองนะครับเห็นได้ว่าข้างในนะครับก็ไม่ไม่ทะลุแต่ก็พุ่งออกมานั่นก็แปลว่าคนที่ใส่หมวกขนาดทำเอนี้ก็อาจจะกระทบ
ใช่ครับ ถึงขั้นน็อกนะ
สมองได้นะครับเพราะว่าพุ่งออกมาเหมือนกันแต่แต่ไม่ทะลุนะครับทดลองได้ให้เห็นแล้วว่าหมวกนี้สามารถ
ครับ ไม่ทะลุ
กัน กระสุนได้นะครับแต่ก็มีผล ผลจากข้างในเหมือนกันนะครับแรงได้เหมือนกัน
แรงแรงปะทะนะครับแรงสะเทือนอยู่แล้วครับ
นะครับผม
ก็แต่พูดถึงโดยรวมก็คือมันก็ยังมีฝ่าเราเอาหัวของเราไปปะทะลูกปืนเต็มๆนะก็
ไม่ได้อ่า ไม่ไม่ใส่อะไรเลย
ไอ้อย่างนั้นก็มีโอกาสเสียชีวิตแน่นอนแต่ถ้าอย่างนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะรอดหรือในกรณีถ้ายิงแบบฉลับฉลับนะแบบ
ก็ได้ อ่า
กระทบชิ่งเนี่ยแรงปะทะนะมันก็จะไม่เข้าไม่เข้าเต็มๆก็จะทำให้ผลที่เกิดก็จะลดน้อยลงไปอาการบาดเจ็บก็จะลดน้อยตามตามลงไปนะก็นั่นคือข้อดีของหมวกนะบางคนบอกว่าใส่หมวกไม่ทะลุแต่ก็คอหักตายนะอันนั้นจริงๆนะก็มันก็มีส่วนนะถ้าเกิดเราโดนปะทะเต็มๆแบบที่เราเอาปืนลูกซองจ่อยิงกับหมวกใบนี้นะอย่างผลแตงโมก็แตกละเอียดนะแต่ถ้ามันยิงกรณีริกเช่ฉลับอย่างเงี้ยฉลับเงี้ย แทนที่จะได้เสียชีวิตก็รอดก็ปลอดภัยนะก็คือข้อดีของหมวกอ่านะครับยังไงก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครูดุลนะที่เป็น นะครับ ตำรวจนะเป็นสารวัตรที่แนะนำนะการถ้าใครอยากจะ เกี่ยวกับเรื่องการติววิชานะไม่ว่าจะเป็นสอบนักเรียนในสิบตำรวจหรือเป็นการสอบเตรียมเข้าเตรียมตำรวจนะก็ปรึกษาครูดุลได้ครับทางช่องอะไรครับครู
ลงช่องไว้ช่อง adull p ครับ A D U L L
adull p นะครับ อ่า
P นะครับก็ผมก็เคยเป็นอาจารย์แล้วก็เป็นผอร้อยโรงเรียนเก้านะครับผมก็จะลงข้อมูลเกี่ยวกับพวกสถานที่นะครับเกี่ยวกับงานการจัดการของตำรวจ
อ่า
แล้วก็เรื่องของการฝึกนะครับเรื่องต่างๆแล้วก็เรื่องของศูนย์ฝึกยุทธวิธีตำรวจกลางอย่างนี้ผมก็จะนำเสนอ ประชาสัมพันธ์หน่วยในในในช่องผมครับ adull p ครับฝากด้วยครับกดติดตามครับขอบคุณมากครับ
ครับผมสำหรับผมนะครับสายอินทิตก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับอย่างไรก็ดูฝากติดตามนะครับคือสารวัตรดลเราก็มีการแนะนำนะครับเกี่ยวกับหน้าที่การงานของตำรวจเรานะครับก็จะทำให้พี่น้องประชาชนได้เห็นว่านะครับตำรวจของเรานะมีหลายหน้างานนะไม่ใช่เพียงแค่งานหน้าเดียวยังไงก็พวกผมสองคนก็ท้ายคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ